สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม LINE Gundam Wars กันอีกครั้ง วันนี้ก็ถึงคราวในการรีวิวตัวที่เราเพิ่งสุ่มจากกาชาได้มา ก็จะเป็น Mobile Armor ตัวใหม่ Grand Master Gundam ซึ่งตัวนี้ชาร์จ Mobile Armor จะอยู่ที่ ห้า สุ่มมาได้ก็จะได้เป็นในระดับ สี่ ดาวสำหรับ Mobile Armor เนี่ย ก็จะใช้ในระดับ สี่ ดาวกันไป เพราะว่าการอัปเกรดของ Mobile Armor เนี่ย จะต้องใช้พิมพ์เขียวของ Mobile Armor ซึ่งหาได้จากการสุ่มกาชาเท่านั้น แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็เพิ่งทำการสุ่มกาชาไปเพียงแค่ครั้งเดียวสำหรับ สิบเอ็ด ครั้งต่อเนื่อง หนึ่งร้อย เพชร สำหรับข้อมูลของตัวเนี้ยเท่าที่ดูก็คือค่า status จะถนัดในการโจมตีธาตุวัตถุซะมากกว่า ค่าอื่นๆก็สามารถดูกันได้ สำหรับลักษณะพิเศษของ Mobile Armor ตัวเนี้ยก็จะชำนาญการโจมตีด้วยธาตุวัตถุ ชำนาญการโจมตีทั้งหมด เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุวัตถุ เพิ่มค่าความว่องไว โจมตี critical แล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ เป็นซีรีส์ Mobile Suit G Gundam สำหรับเนื้อเรื่องของตัวนี้ก็เป็นโคโลนี Dark Gundam ในร่างซึ่งเตาปฏิกรณ์ถูกแปลงโดยเซลล์ ดี จี ของตัว Dark Gundam เนี่ยแหละ สำหรับการอัปเกรดต่างๆเบื้องต้นนะ เพราะว่าทำเป็นในระดับเพียงแค่ สี่ ดาวเท่านั้น แล้วก็คงจะไม่น่าจะได้ทำเพิ่มในเร็วๆนี้ การดัดแปลงผมก็ทำมาอยู่ในระดับเวอร์ชันที่ สิบสี่ แล้ว นักบินขึ้นขับก็จะเป็นตัวที่ขับ Grand Master Gundam จริงๆก็น่าจะใช่ ก็คืออุรุเบะอิชิคาวะ ส่วน skill ต่างๆเนี่ยผมทำการอัปเกรดไปทั้งหมดแล้ว ในระดับเลเวลสูงสุดของ สี่ ดาวเนี่ยก็จะเป็น max หมด การดัดแปลง unit ผมก็ใส่ชิ้นส่วนดัดแปลง เน้นการโจมตีธาตุวัตถุเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของตัว Grand Master Gundam กันต่อเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัว Grand Master Gundam เนี่ยก็จะมีท่าไม้ตาย Darkness Finger เป็นท่าไม้ตายหลักเพิ่มความว่องไวและความแม่นยำให้พรรคพวกทั้งหมด และสร้างความเสียหายธาตุวัตถุใส่ศัตรูที่โจมตีใส่ศัตรูแล้วใช้ Darkness Finger โจมตีศัตรูทั้งหมด ก็จะเน้นการโจมตีทั้งหมดเลยสำหรับท่านี้ สำหรับ skill ธรรมดาก็จะมีตั้งท่าต่อสู้ เพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุและความแม่นยำให้ตัวเอง เสียดายนะน่าจะให้คนอื่นด้วย แล้วก็จะมี Water Fang ปล่อยกระจายลำแสง beam เพื่อสร้างโอกาสก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้ ลบค่าป้องกันธาตุวัตถุที่ถูกเพิ่มของศัตรูมากสุด สาม ตัว อันนี้ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะศัตรูจะเคลื่อนที่ไม่ได้ ถ้าต่อมาก็จะเป็น Heaven Claw โจมตีศัตรูทั้งหมดมีโอกาสลดค่าป้องกันธาตุวัตถุ แล้วก็ skill สุดท้ายก็คือ Grand Horn โจมตีศัตรูทั้งหมดและผลักถอยหลัง รับรองการโจมตีเป็น critical เมื่อโจมตีโดน เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นทดลองดูท่าต่างๆกันในด่าน กันเลยดีกว่านะครับ ก็เช่นเคยนะผมก็จะทดลองเล่นกันใน ภารกิจทั่วไปด่านที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูซิว่า ในส่วนของ Grand Master Gundam เนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงก็จะ ใช้ mobile suit ที่ไม่ได้เน้นการโจมตีจะเน้นป้องกันอย่างตัว
修羅の道だ。
ไนทีนอม Destroy Mode Awaken Gundam Desai Hell แล้วก็ Saku Warrior Concert Model
私とてザビ家の男だ。
รวมไปถึงตัวแบ็กกายด้วย แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย การชาร์จ Mobile Armor ของ Grand Master Gundam เนี่ยใช้ถึง ห้า ก็ถือว่า เรียกออกมาได้ช้ามากเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ wave ที่สองแล้ว ก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเลย น่าจะได้ดูกันใน wave สุดท้ายเพียงแค่ wave เดียว นี่ขนาดเน้น mobile suit ที่ไม่เน้นการโจมตีก็
私は純粋に君との戦いを望む。
เพิ่งออกมาตอนเนี้ย แล้วก็จะใช้ท่าไม้ตาย Darkness Finger ทันทีโอ้แต่ว่าทำไมดูเหมือนจะโจมตีไม่ค่อยแรงเนี่ย
遅い。
แต่ก็พอใช้ได้ แต่ก็ไม่ถือว่าโจมตีแล้วหายไปในทีเดียว เพราะมี Mobile Armor ตัวอื่นๆที่สามารถโจมตีรุนแรงกว่านี้ได้ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็จะเพิ่มด่านมาเป็นภารกิจทั่วไปด่านที่ สองร้อยสิบ ดูซิว่า Mobile Armor Grand Master Gundam เนี่ยจะสามารถ ใช้งานได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเล่นด่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วเรียกออกมาได้ค่อนข้างจะช้ามากเลย สำหรับการชาร์จ Mobile Armor ที่ใช้ถึง ห้า เนี่ย
引導を渡す。
ดูซิว่าคราวนี้จะเป็นยังไง ผมเปลี่ยน mobile suit จาก Gundam Desai Hell มาเป็น Stark Jegan นะ เพราะว่า น่าจะโจมตีน้อยกว่านิดนึงหรือเปล่า ตอนนี้ก็มาสู่ wave ที่สองแล้วก็ยังไม่สามารถเรียก Grand Master Gundam ออกมาได้ แต่คิดว่าน่าจะเรียกออกมาได้ใน wave นี้แหละ ก็ปรากฏตัวออกมาแล้วสำหรับ Grand Master Gundam โจมตี Darkness Finger ทำไมมันดูไม่ค่อยแรงเท่าที่ผมดูเนี่ย
修羅の道だ。
จะเน้นอึดเน้นถึกไว้ยืนระยะหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าดูแล้วท่าโจมตีเนี่ย รุนแรงน้อยมาก ตอนนี้ก็สู่ wave สุดท้าย wave ที่สามแล้ว ดูซิว่า จะผ่านในรูปแบบไหน แต่เท่าที่ดูน่าจะผ่านได้แหละ มีท่าพุ่งชนด้วยนะ
私は純粋に君との戦いを望む。
落ちるがいい。
ตอนแรกผมคิดว่า Grand Master Gundam เนี่ยจะโจมตีแบบ
一撃お見舞いしてあげるわ。
เยอะมากๆ แต่เท่าที่ดูมัน น้อยกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย ก็ชนะได้นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมลองเล่นในโหมดสนามประลองกันดูดีกว่าว่า Mobile Armor Grand Master Gundam เนี่ยจะเป็นยังไง ก็อาจจะทดลองเล่นให้ดูเพียงสักหนึ่งตา
攻撃開始。
เพราะว่า เท่าที่ผมอัดคลิปแล้วก็เล่นไปด้วยเนี่ย สนามประลองจะเป็นโหมดที่มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะสุด แล้วก็ตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นช่วงต้นของสัปดาห์เลยก็คงยังจะ วัดอะไรมากไม่ค่อยได้ เพราะว่าเพิ่งรีเซ็ตอันดับมา ตอนนี้ Grand Master Gundam ของเราก็ปรากฏตัวมาแล้ว แล้วก็ใช้ ท่า Darkness Finger โจมตี เอ๊ะ แต่ทำไมดูในสนามประลองแล้ว ผลงานค่อนข้างจะดูดีเลยแหละ เท่าที่ดู ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แต่ว่า ดูแล้วชนะได้ง่ายมาก ตัวที่ผมส่งไปก็สามารถดูกันได้ จะมี
邪魔はさせない。
ในส่วนของ สี่สิบ ปี Gundam Beyond อยู่ สอง ตัว ไม่ว่าจะเป็น Unicorn Gundam Destroy Mode รวมไปถึง Gundam Barbatos Lupus
もういいよ、喋らなくて。悪あがきはもうよせ。
ถือว่าดูแล้วผลงานดีแล้วก็ Grand Master Gundam กับเรียกออกมาได้ไม่ยากมาก เพราะว่า อ๋อผมเปลี่ยน Mobile Suit เป็นตัวโจมตีแล้วแหละที่ทดลองเล่นกันในด่านเนี่ย ใช้ตัวที่ไม่ได้โจมตีมากมาย
一気に攻めるわよ。
เออแต่เท่าที่ดูแล้ว ในสนามประลองใช้ได้อยู่นะเนี่ย ตอนนี้ก็ ดันฝั่งตรงข้ามมาถึงยานรบแล้ว โอ้โห แต่ว่าตัวฟีนิกซ์กันดั้มเนี่ย อึดมากๆอ่ะ แล้วก็ชนะได้นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่หน้า Mobile Armor ซึ่งก็จะมาสรุปในส่วนของ Mobile Armor ตัวใหม่ Grand Master Gundam ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ที่ผมมาอยู่หน้านี้ก็อยากจะเห็นว่า สำหรับตัว Grand Master Gundam เนี่ยค่าพลังโจมตี ถือว่าเยอะนะสำหรับตัว สี่ ดาว เพราะว่า ค่าพลังโจมตีเกือบจะถึง หมื่น เลย ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า Mobile Armor ตัวอื่นที่ผมเกิน หมื่น ไปเนี่ยอยู่ในระดับเกิน ห้า ดาวทั้งสิ้นเลย สำหรับสรุปสุดท้ายของตัว Grand Master Gundam ผมมองว่าเป็น Mobile Armor ที่อาจจะ ใช้งานยากไปสักนิดนึงนะ แต่ว่าจุดเด่นก็คือเน้นการโจมตี ธาตุวัตถุ แล้วก็ชาร์จ Mobile Armor อยู่ที่ ห้า เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ใครมีโอกาสสามารถแลกแผ่น ลดค่าชาร์จได้ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย เพื่อที่จะช่วยในการโจมตีธาตุวัตถุ ซึ่งสำหรับ ตัวที่เน้นการโจมตีธาตุวัตถุของ Mobile Armor เนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยมาก อย่างตัวที่ผมใช้เป็นประจำก็จะเป็น Super Mobile Armor Hashmal เนี่ยก็ใช้บ่อยเลย แต่ผมมองว่าคนส่วนใหญ่ ถ้าจะใช้ Mobile Armor โดยเฉพาะในสนามประลองเนี่ยน่าจะ ชอบใช้ตัวที่เน้นการตั้งรับมากกว่าก็อย่างเป็นตัวบล็อกศูนย์หรือไม่ก็ เพิ่มค่าพลังช่วยทีมของเราเนี่ยอย่างตัวเอลเมดหรือว่าตัว บิ๊กแรงเนี่ยก็น่าจะเป็นสองตัวที่ยังคงยอดนิยมอยู่นะ ตัวที่เน้นการบุกก็ ต้องประยุกต์ใช้งานให้ดีนะสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็อาจจะ ยังใช้งานได้ไม่ค่อยจะชำนาญมากมายโดยเฉพาะ ในสนามประลองเนี่ยน่าประยุกต์ใช้งานมากเลยเพราะว่าเท่าที่เราดูกันไปน่าจะใช้งานได้ดีแต่ในโหมดอื่นๆก็ต้องใช้งานกันต่อไปนะครับสำหรับใครอยากจะได้ตัวเนี้ย ก็สามารถสุ่มกาชากันได้ซึ่งผมมองว่าเป็นกาชาที่ดีสำหรับ Super Mobile Armor Gacha Festival ที่มีอยู่ตอนเนี้ยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การออกก็ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี โอกาสที่เราจะได้ค่อนข้างจะสูงนั่นแหละแล้วก็มี แต้มไปใช้ที่จุดรับของรางวัลสามารถแลกตั๋ว Mobile Armor มากดกันได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแนะนำให้สุ่ม สำหรับตัวผมเองตอนนี้ก็เพชรอาจจะ มีไม่ถึงร้อยเม็ดแล้วก็ คงอาจจะไม่ได้สุ่มกาชานี้ผมมองว่า ถ้าผลงานการใช้งานเป็นอย่างนี้ผมเก็บไว้ รอการสุ่มครั้งต่อไปของการอัปเดตของเกม Gundam Wars ก็น่าจะดีกว่านะครับก็สามารถติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับพบกันได้ใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ